สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะวันนี้วิชาภาษาไทยนะคะอยู่กับคุณครูหวานนะคะ วันนี้เราก็จะไปฝึกอ่านภาษาไทยกันในหนังสือวรรณคดีลำนำ บทที่6เรื่องตั้งเอ๋ยตั้งไข่นะคะ ภาพนี้เป็นภาพของอะไรเอ่ย ลูกไก่นะคะลออูกอลูกกอไอไก่ไม้เอกไก่ลูกไก่นะคะ ลูกไก่นะคะก็เกิดจาก แม่ไก่นะคะ หน้าต่อไปนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอ่าน หน้านี้กันเลยค่ะนักเรียน ตั้งไข่ล้มต้มไข่กินนะคะในหนังสือวรรณคดีลำนำค่ะ ช่วง ฝึกอ่าน บทที่6ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ ค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาอ่านพร้อมกันนะคะ กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้า ไก่ไข่ของเรา น่ารักมากมี แม่ไก่ออกไข่ ฟองใหญ่กลมรี ขอไข่ฟองนี้ เราจะทำอะไร เอามาตั้งเล่นหกเขมรกลิ้งไป จะทำไปใย หัวร่อขันขำ ตั้งใจขีดเขียนเล่าเรียนอ่านคำ เด็กเอ๋ยจดจำกขอกกา ต่อไปนะคะนักเรียน ตั้งไข่ล้มต้มไข่กิน ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ จะตั้งใยไข่กลมก็ล้มสิ้น ถึงว่าไข่ล้มจะต้มกิน ถ้าตกดินเสียก็อดหมดฝีมือ ตั้งใจเรานี้จะดีกว่า อุตส่าห์อ่านเขียนเรียนหนังสือ ทั้งวิชาสารพัดเพียรหัดปรือ อย่าดึงดื้อตั้งไข่ร่ำไรเอ่ย กอไก่ขอไข่ฟองใหญ่นวลขาว กินไข่กินข้าวกินปูกินปลา กินผักผลไม้โตไวทันตา เล่าเรียนวิชาวันหน้าจะสบาย หน้าต่อไปนะคะนักเรียนหน้าที่53ค่ะ เราจะมาอ่านพร้อมกันนะคะ บ้านฉันเลี้ยงไก่ พ่อไก่ขันก้อง ขันเป็นทำนอง ปลุกฉันชื่นบาน แม่ไก่ออกไข่ ใช้เป็นอาหาร ไข่เค็มไข่หวาน ฉันชอบกินไข่ นักเรียนชอบทานไข่กันไหมคะ ไข่มีประโยชน์มากเลยนะ อีกหน้าต่อไปนะคะ หน้า 54เขาถามหนูว่า ใครชอบกินไข่ เร็วไวยกมือ ช่วยกันบอกชื่อ อาหารจานไข่ เด็กๆคิดว่าไข่เนี่ยทำอาหารอะไรได้บ้างเอ่ย ดูซิภาพแรกเป็นภาพของ ไข่พะโล้นะ ต่อไปล่ะคะ ไข่เจียวนะคะ ต่อไปก็คือ ไข่ดาวใช่ไหมคะเขากำลังจะ ตอกไข่ใส่ในแก้วนะคะ เพื่อที่จะเอาไปทำไข่ดาวนะคะ หรือว่าเราอาจจะเอามาใส่กับ ไมโลโอวัลตินนะคะ แล้วก็แบบว่าทำดิบๆทานนะคะ ก็อร่อยอีกแบบหนึ่งนะคะ ต่อไปนี่ก็คือไข่ลูกเขยใช่ไหมคะ ไข่ลูกเขยนะคะ ก็จะมีรสชาติแบบหวานๆหน่อยนะคะ เขาก็จะเอาไข่ไปทอดนะคะ อันนี้ก็คือไข่เยี่ยวม้านะคะ ไข่เยี่ยวม้าเนาะ ต่อไปนะคะ มาดูข้างล่างกันบ้างนะคะ ไข่ฟองกลมรี ส้มผลกลมกลม ลูกบอลลูกกลมกลม นักเรียนคิดว่ามีอะไรอีกบ้างคะที่มีรูปร่างกลมๆ ติ๊กตักติ๊กตัก อะไรอีกนะ ใครตอบคุณครูได้บ้าง อะไรนะ นาฬิกาใช่ไหมคะ นาฬิกาก็ได้นะคะ อะไรอีกคะ ลูกมะนาว ลูกมะนาวก็ได้นะคะ ไปนะคะ นักเรียน หน้าที่ 55 ค่ะ งูตัวยาวๆ เชือกเส้นยาวๆ ช้างเชือกใหญ่ๆ บ้านหลังใหญ่ๆ จานใบแบนๆ กระดาษแผ่นบางๆ หนูลองสังเกตสิ่งรอบข้างสิคะว่า สิ่งรอบข้างหนูเนี่ยมีรูปร่างและขนาดแบบไหนกันบ้าง มีอะไรอีกนะ โต๊ะ ตัวใหญ่ๆ เก้าอี้ตัวเล็กๆ อะไรอีกนะ ทีวี เครื่องใหญ่ๆ มือถือเครื่องเล็กๆ <laughs> นักเรียนล่ะคะ นึกอะไรออกอีกบ้าง ลองคิดดูนะคะ และเดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดในช่วง ฝึกสมองกันนะคะ ช่วง ฝึกสมอง ค่ะนักเรียนต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำแบบฝึกทักษะภาษาเล่ม2นะคะ ในหน้าที่ 32 ถึง 34 กันค่ะ มาดูหน้าแรกกันก่อนนะคะ หน้า 32 นะคะ ข้อ 11 เขียนวงกลมรอบข้อซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกนะคะ ข้อที่ 1 จากบทตั้งเอ๋ยตั้งไข่ให้ข้อคิดอะไร กอไก่ตั้งใจเรียนหนังสือ ขอไข่ต้องกินไข่ทุกวัน คอควายต้องเก็บไข่มาต้ม นักเรียนได้คำตอบแล้วก็วงกลมนะคะ รอบข้อนั้นได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่2 ขนมที่ทำจากไข่ กอไก่ ไข่เค็ม ขอไข่ ไข่หวาน คอควาย ไข่ดาว ข้อที่ 3 เด็กดีเป็นอย่างไร กอไก่ น่ารัก ใบหน้ารูปไข่ ขอไข่ รวบผมและผูกโบ คอควาย มารยาทเรียบร้อย พูดเพราะ เด็กดีเป็นแบบไหนคะ นักเรียนรู้คำตอบไหม หน้าต่อไปนะคะ หน้าที่ 33 ค่ะ ฝึกอ่านแล้วนำคำเติมใต้ภาพให้ถูกต้อง ไข่ดาว ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น ไข่ปิ้ง ไข่เค็ม ไข่เจียว นักเรียนดูภาพนะคะ แล้วก็เลือกเติมให้ถูกต้องได้เลยนะคะ ต่อไปหน้าที่ 34 ค่ะ คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกันก่อนนะคะ งูตัวยาวๆ ช้างเชือกใหญ่ๆ กระดาษแผ่นบางๆ จานใบแบนๆ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดทั้ง3หน้าได้เลยนะคะ และอย่าลืมอ่านทบทวนนะคะ ในเรื่อง ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ